สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนตั้งค่า ควิกแชท rov กันนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ กดมาตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ จะเป็นการตั้งค่านะคะ แล้วกดมาตรง ควิกแชท นี่นะคะ ทุกคนง่ายมากๆค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาดูข้อความคร่าวๆนะคะ เป็นระวังพุ่มไม้ศัตรูหายไปแล้วอะไรประมาณนี้ ระวังป่านี่โจมตีเลนบนแก้เกลียนนี่เอาบัฟเลยโชคดีปีใหม่ได้ดาวรัวๆอะไรประมาณนี้เฮ้ทุกคนสบายดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เรียกวิธีการจะเปลี่ยนนะคะ เรามาตรงฝั่งขวามือก่อนนะคะทุกคน ฝั่งขวามือจะเป็นแชทที่เราจะอยู่ในเกมนะคะ เดี๋ยวเราจะกดคำว่าแก้ไขนะคะ แล้วเราสมมติว่าเราเลือกว่าอันนี้นะคะว่า
Wow.
แต่เราจะเลือกว่าฉันจะไปเลนกลางแล้วกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนี่นะคะทุกคน ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากให้มันแบบมีเสียงคนพูดในเกมนะคะ หรือว่าแบบยังไงนะคะ แบบวันนี้เป็นวันสงกรานต์ขอปะแป้งหน่อยก็สามารถตรงนี้เลยนะคะ สามารถกดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นเสียงในเกมนะคะ เดี๋ยวเราลอง สมมติว่าเราไม่เอาอันนี้ เราเอาคำว่าฉันจะไปเลนกลางออกนะคะ มันก็จะมีคำว่าว่างปุ๊บ แล้วเราก็เลือกนี่ร่วมสนุกสู้ไปด้วยกันเถอะ วางแล้วก็กดยืนยันค่ะทุกคน เท่านี้นะคะ ควิกแชท ของเราก็จะอยู่ในเกม rov กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ